เฮ้ยอีที ยังไม่นอนอีกเหรอ
ยังไม่ง่วงว่ะ
เป็นห่วงพี่บูนเหรอวะ คิดมาก เรื่องบางเรื่องนะเว้ย เราต้องตัดใจเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา เล็กอย่างนะ พี่บูนเขาก็โตแล้วด้วย เขาโตพอที่จะดูแลตัวเองได้ เพราะอย่าคิดมาก
กูอยากคิดกันนะ แต่กูอดเป็นห่วงไม่ได้อะ
ไม่เอาหน้า กูไม่เคยเห็นมึงทำท่าเป็นตาแก่อย่างนี้มาก่อนเลยนะเว้ย คิดมากปัสสาวะเหลืองนะเว้ย เอางี้ดีกว่า ไว้รอพี่บูลกลับมาพรุ่งนี้แล้วค่อยถามว่าเป็นยังไงบ้าง ดีไหม
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
เนี่ยว่ากูจะออกมาหาอะไรกินซะหน่อยกินบะหมี่กับกูว่า เดี๋ยวกูทำเผื่อ
ก็ดีอย่างนั้น
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเผื่อกูด้วยนะ
โอ้โหเวนนี่ขนาดนอนหลับมันยังแบบรู้เวลากินนะเยี่ยม
ก็ไอ้โจซัวนะมันไปเข้าฝันบอกกูเว้ย เห็นเปล่าเลี้ยงเชื้อโรคอะได้ประโยชน์อย่างนี้แหละอ่ะ โธ่
เชื้อโรค
เฮ้ย หิวชิบเป๋งเลยเว้ย มีอะไรกินมั้งวะ
มึงแพ้ไอ้จอนว่ะไอเนี่ยมันไม่เห็นต้องมีอะไรบอกมันเลยมันก็ออกมาทันเวลากินทุกทีอ่ะ
ใครบอกล่ะ พยาธิในท้องกูอ่ะมันตะโกนเรียกกูต่างหากว่าข้างนอกอ่ะกำลังต้มบะหมี่อยู่ไอ้ต้นของกูสองห่อเลยนะเว้ย
โอเค ได้
เมื่อเราสบตา เหมือนว่าจะรู้ ทั้งที่มองอยู่แต่ก็ดูเหมือนยังไกล ช่วยกระเถิบมา เข้ามาฝากใจ ซบลงตรงไหล แอบอุ่นในของกายกันลมหายใจอุ่นๆไอละมุนจากเธอใจฉันคงละเมอ ไปทั้งวัน เอ่ยคำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ ฝังรอยอุ่นไอ ให้เราจดจำ แสนจะชุ่มฉ่ำเอ่ยแต่คำที่จริงใจ ขอจงพูดจา สัญญาออกไป ซบลงตรงไหล ติดตรึงใจไม่ลืมเลือนลมหายใจอุ่นๆไอละมุนจากเธอใจฉันคงละเมอไปแสนไกล คำรักเพียงแผ่วๆฟังแล้วยอมหมดใจลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน เอ่ยคำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ
That's it. Give the engine a turn.
Okay. Okay, I think it's fine now. Thank you.
It's a pleasure.
Thank you.
ซ่อมได้ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วฮะ
อะไรเสียคะ
เขาบอกว่าเกี่ยวกับระบบไฟมันอาจจะช็อตนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วคุณบุญตื่นนานแล้วแหละฮะ
ก็เพิ่งตื่นนะคะ แหมคุณชงก็ไม่ปลุกด้วย หน้าขายหน้าจังเลยมัวนอนอยู่ได้ คนอื่นเขาตื่นกันหมดแล้ว
ก็เพลินผม ไม่เห็นมีความจำเป็นที่คุณบุญจะต้องรีบตื่นนี่ฮะ แล้วคุณบุญทานเบรคฟาสต์หรือยังครับ
ยังค่ะ รอคุณชง คุณชงทานหรือยังคะ
<laughs> ผมก็รอคุณบูญอยู่พอดีรอนไปรอนมา ก็ไปรีบไปทานนะครับเดี๋ยวจะได้รีบไปส่งคุณในลอนดอนด้วยเดี๋ยวคุณบูญตกเครื่องบินนี่แย่เลยฮะ
กลัวต้องพักเที่ยงอีกวันเหรอคะ
แต่ผมเกลียดคนรู้ทันยังไงฮะ เชิญครับ
คุณชงไปอาบน้ำอาบผ้าก่อนก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมรอคุณบูลดีกว่า
คุณเกรงใจค่ะกลัวคุณชงจะรอนาน คุณคงจะต้องพูดอะไรกับนายภาคี
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยืนยันว่าผมยังจะรอ คุณบูลครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ ผมรอคุณบูลได้เสมอฮะ
จับมือฉันไว้สักหน่อย จับมือฉันไว้ นานๆอย่างที่ฉันเคยได้ไออุ่นนั้น ในวันดีๆของเรา กอดฉันไว้สักหน่อย กอดฉันไว้นานๆอยากจะฟังรอยรักรอยผูกพัน ในวันเก่าๆอีกสักครั้ง แค่ครั้งเดียว ให้เหมือนการรำลาของเรา อีกสักครั้ง ทั้งที่ปวดร้าวทั้งที่ก็รู้ ต้องปล่อยเธอไป อยากให้นึกถึงวันวาน กลับไปคืนวัน นั้นใหม่ กลับไปทบทวนถึงความสุขใจ ที่เราเคยมีให้กัน บอก กันว่ารักสักหน่อย ปล่อยให้ใจลืมทุกอย่าง อยากจะทบทวนถึงมันอีกครั้ง แล้วเธอค่อยไป อีกสักครั้ง แค่ครั้งเดียว ให้เหมือนการรำลาของเรา อีกสักครั้ง ทั้งที่ปวดร้าวทั้งที่ก็รู้ ต้องปล่อยเธอไป บอกกันว่ารักสักหน่อย ปล่อยให้ใจลืมทุกอย่าง อยากจะทบทวนถึงมันอีกครั้ง แล้วเธอค่อยไป